สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါ พบกับวินวินนะคะ วินจะมาแชร์คำศัพท์ภาษาพม่าง่ายๆ จากในเล่มคู่มือภาษาพม่าพื้นฐานของวินวินนะคะ คำศัพท์นี้จะใช้เฉพาะจากสูตร หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง เท่านั้นนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ กะซา เล่น กะซา สกา คำหรือว่าภาษาพูด สกา บมาสกา ภาษาพม่าแต่เฉพาะภาษาที่พูดเท่านั้นนะคะ พูดฟังเท่านั้นนะคะ บมาสกา กาค่ะ ค่ารถ กาค่ะ กาตา บกรถ กาตา กาซี นั่งรถ หรือว่าขี่รถนะคะ กาซี กาเดซี รถหนึ่งคัน กาเดซี กาสี น้ำมันรถ กาสี ซาสี น้ำมันกิน ซาสี ญาสา ดินเนอร์นะคะ อาหารเย็นหรือว่าอาหารมื้อเย็นนะคะ ญาสา อาซาอาสา อาหาร อาซาอาสา ซามลา จะกินไหม ซามลา ญาสาซามลา จะกินอาหารเย็นไหม ญาสาซามลา ลามลา จะมาไหม ลามลา อาลา ว่างไหม อาลา ย่าลา ได้ไหม ย่าลา ตี้ลา รู้ไหม ตี้ลา ว่าลา อ้วนไหม หรือว่าอิ่มไหม ว่าลา ว่าลาลา อ้วนขึ้นไหม ว่าลาลา อักกะ การเต้นรำ อักกะ อาซา จุดเริ่มต้น อาซา ซาดา ล้อเล่น ซาดา งายา ห้าร้อย งายา งาละ ห้าเดือน งาละ มีตี หลอดไฟ มีตี ซีตี พลาม ซีตี นีลา ใกล้ไหม นีลา
เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ตาตา